สวัสดีครับ มาพบกันอีกเช่นเคยนะครับกับศรีบุญเรืองอะไหล่ยนต์ วันนี้ผมจะเอาใจวัยรุ่นนะครับเดี๋ยวจะพามาชมอะไหล่ รถมอเตอร์ไซค์นะครับและรถมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับที่ร้าน บุญเลิศเชียงกงนะครับ ไปดูกันเลยครับผมว่ามีอันไหนน่าสนใจบ้างครับผม ร้านบุญเลิศเชียงกงก็เนี่ยครับ เข้ามาซอยนี้เลยนะครับผม ถ้ามาจากกาฬสินธุ์หรือว่าขอนแก่น นะครับผมเข้าซอยนี้จะมีป้ายบอกร้านเลยนะครับ
อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะคะ
ร้านบุญเลิศเชียงกงก็อยู่ จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับอยู่อำเภอกมลาไสย บ้านหนองแปนนะครับ ร้านก็เป็นอยู่ในหมู่บ้านนะครับ ไม่ได้ติดถนนดำ เส้นหลักๆนะครับ ไปเดี๋ยวผมจะพามาชม อะไหล่และรถ จักรยานยนต์นะครับ มือสอง ผมก็ไม่เคยเข้ามาสักทีนะครับผม อยู่ใกล้ๆกันแต่ไม่ค่อยได้เข้ามาสักที ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูเลยครับผมถึงแล้วครับ เรามาถึงแล้วนะครับผม ก็ ข้างหน้าก็จะมีพวกมอเตอร์ไซค์นะครับพวกไทเกอร์นะครับ นี่ครับเบอร์โทรครับ บุญเลิศเชียงกงนะครับอยู่บ้านหนองแปนะครับเดี๋ยว เข้ามาโทรสอบถามได้นะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งเบอร์โทรไว้ใต้คอมเมนต์ด้วยนะครับเบอร์โทรร้านนะครับ พวกนี้ก็เป็นไทเกอร์นะครับ ร้านอะไรก็จะมีสองฝั่งนะครับมีฝั่งนี้จะเป็นรถมากกว่านะครับแล้วก็จะมีฝั่งนี้ครับ นี่ครับอะไร กองเยอะเลยครับ แล้วก็จะมีตรงโน้นอีกทีหนึ่ง ตรงนั้นก็จะเป็นพวก body นะครับ ไปเดี๋ยวเราเข้าไปดูรถข้างในเลยครับ
ดีวะ
โอ้
มีส่วนแดงวะครับเนี่ย
ฮะ นี่ครับเจ้าของร้านครับ
งานนะครับงานสนาม
เฮียบุญเลิศ
งานแต่ง
โอ้ โซนนี้ก็จะเป็นอะไรนะครับอะไร
ช่วงนี้โควิดลดราคา
เยอะแยะไปหมดครับอะไรมอไซค์ เดี๋ยวจะพาเดินดูคร่าวๆนะครับ ฝั่งนู้นจะเป็นรถ พร้อมใช้เลยนะครับ เยอะเลยครับผม ฝั่งโน้นเดี๋ยวผมพาไปดูเดี๋ยวผมพามาดูฝั่งนี้ก่อน เอาใจวัยรุ่นครับวันนี้ มาที่นี่ที่เดียวจบนะครับ อะไหล่รถมอเตอร์ไซค์ หรือว่าหารถไปใช้งานอย่างนี้ มีหมดนะครับ ฝั่งโน้นก็มีนะครับ คลิปนี้เดี๋ยวผมทำเป็นอะไหล่รถก่อนนะครับเดี๋ยวคลิปหน้าเดี๋ยวผมจะพามาดูรถเป็นคันเป็นคันนะครับ เดี๋ยวจะมี2 EP นะครับตัวนี้คลิปนี้ นะครับ โอ้ผมไม่เคยเข้ามาสักทีนะครับบ้านเดียวกันแต่ไม่เคยเข้ามานะครับ อยู่บ้านเดียวกัน คลิปนี้จะยาวหน่อยนะครับ โอ้พวกแฮนด์นะครับพวกนะพวกแฮนด์ ไม่ค่อยรู้จักเท่าไหร่ ตัวนี้ก็จะเป็นพวก คัดนะครับ น่าจะเป็นพวกคัดพวกอะไรนะครับ ราคาพวกอะไร โทรมาสอบถามได้นะครับ ส่งทั่วประเทศนะครับ จัดส่งทั่วประเทศนะครับอะไหล่มอเตอร์ไซค์ ไม่เหมือนอะไหล่รถใหญ่นะครับ อะไหล่รถใหญ่ส่งยากหารถขนส่งยากครับ โอ้โห สะอาดครับ สะอาดสะอ้านดีเลย นี่ ดูเผินๆเหมือนไม่มีอะไรนะครับไม่มีเหมือนไม่มีอะไร พอมาดูข้างในโอ้โหเต็มเลยครับอะไรรถมอไซค์ นี่ครับ พวกนี้ใยแมงมุมขึ้นแล้ว ขึ้นแต่ที่เดียวนะครับที่อื่นไม่ขึ้นนะครับขึ้นแต่ที่นี้ ที่เดียว แต่ที่อื่นไม่ขึ้นนะครับ นะครับ อะไรมันชอบใยแมงมุม ถังน้ำมันครับมาเลือกกันเลย หารุ่นไหน ทำเป็นโซนสะอาดสะอ้านดีครับ นักปั้นครับ สายปั้น ไม่รู้ราคานะครับ เดี๋ยวค่อยโทรมาหาเฮียแกเองนะครับ อันนี้มารีวิวร้านให้เฉยๆนะครับ เอาใจวัยรุ่น โชคหน้าครับ ครับ ข้างบนเป็นบอดี้นะครับ โอ้โห โคตรเยอะเลยครับ ผมก็ไม่ค่อยเคยเข้ามาสักที นะครับพวกเครื่อง ชุดสายไฟครับ <coughs> อันนี้แผนกรื้อ เดี๋ยวผม โอ้โอ้ จะเอาอะไรล่ะครับมีทุกอย่างครับอยู่นี่ ไป เดี๋ยวไปดูโซนนั้นบ้างครับ แคมครับ เยอะแยะเลยครับ ฝั่งนี้มาแล้ว ฝั่งนี้มาแล้วนะครับไปเดี๋ยวไปดูอีกโซนหนึ่งครับ นะครับ แผ่นดิส เข้ามาแต่ไม่ ค่อยมืดเท่าไหร่นะครับข้างใน นึกว่าจะมืด มีสี ใครโทรมา หรอครับ เมื่อกี้นี้ก็รับโทรศัพท์นะครับพอดีลูกค้าโทรมานะครับ ไปดูต่อเลยครับผม มาช่องนี้บ้างนะครับ มีอะไรน่าสนไหม ช่องนี้โดนแสงหน่อยนะครับ นี่ตาไฟ อะไรของ คลาสสิก คลาสสิกคลาสสิก โอ้ ทางนี้ทางตันนะครับ เข้าแล้วออก ทางเดียวแฮนด์ฟีโน่ครับข้างบน ข้างบนจะเป็นแฟนแฮนด์ฟีโน่ครับข้างบน นะครับ เต็มไหมครับของ ไปครับไปต่อครับ ไปดูต่อมีอะไรบ้างนะครับ โห ต้องเดินระวังนะครับ แถวนี้ ของเยอะมาก นี่ก็จะเป็นพวก เขาเรียกอะไรเนี่ย ไม่รู้จักชื่อนะครับ คอยไฟป่ะ มีทุกอย่างครับ นะครับคอยไฟ เต็มชั้นไปหมดเลย เดี๋ยวเบอร์โทรผม ไปดูคอมเมนต์แรกได้เลยนะครับเดี๋ยวผมวางเบอร์โทรไว้ให้ กับร้านบุญเลิศ เชียงกงนะครับ อยู่จังหวัดกาฬสินธุ์นะครับ บ้านหนองแปนอำเภอกมลาไสยนะครับ ไป ข้างบนก็จะเป็นเรือนไม้นะครับ ของรุ่นต่างๆ ครับ เอามาดูฝั่งนี้บ้างครับ อันนี้ก็จะเป็นพวกสติกเกอร์ น่าจะเป็นรถ พวกเหมามานะครับเนี่ยเหมาร้าน ขายมาอย่างเงี้ยครับ สติกเกอร์อันไหนพอได้ก็เอาไปใช้อันไหนไม่ได้ก็ เก็บไว้ก่อนนะครับ body สปีด จัดเป็นโซนดีครับพวกนี้ก็จะเป็นกับพวก body ของ Yamaha Speed ของยุค 90 นะครับ Speed Yamaha Speed นะครับอันนี้ก็จะเป็นสวิงอาร์มนะครับ ใครงบน้อยก็มา ดูของมือสองได้ครับวัยรุ่น นะครับ สวิงอาร์ม จอยเสียครับ โอ้ เยอะครับของ ไม่เคยเข้ามาสักทีเลย ตาไฟอะไรมีโปรเจคเตอร์ด้วยครับ เนี่ย ไฟโปรเจคเตอร์ <coughs> โชค คลิปนี้ก็เดี๋ยวมันนานเกินไปนะครับ เดี๋ยว EP 2 เดี๋ยวผมจะพาไปดู
อย่าลืมกดไลค์ให้ด้วยนะคะ
รถนะครับฝั่งนั้นนะครับ เป็นรถมือสองนะครับพร้อมใช้ทุกคันนะครับพวกนั้น คลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ